ครับผมสวัสดีครับพี่น้องบสุขุสุขคนนี่คือเก่านะครับผมครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องเซียงแอ็ดเมืองอุบลคนกินง่ายอยู่ง่ายครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้ลาบไก่ครับผมอืมกับผักหลายอย่างหลายแนวครับผมผักมาบนสวนนี่คือเก่ามามาครับบ่ต้องเว้าหลายบ่หลายสิบ่ได้กินมากครับผม อืมครับ อืม อืม อันนี้ผักกระแยงครับพี่น้อง คนมักผักกินในเบิดเนาะครับเนาะ มา อื้อหือ มีผักชะอมพี่น้อง อื้อหือ แซ่บครับพี่น้อง อืมแต่เนี่ยก็ติดมานำมันเนาะ อืม อืม เพื่อนเนี้ย อื้อหือ อืม มาเผ็ดแต่พี่น้อง ลาบไก่บ้าน อืม ผักกระเนียง อื้อหือ อื้อหือมันจะเอาเผ็ดๆพี่น้องเลย มันจะกินพริกกับเบิ่งกินดอก ผักมันจะเอาเผ็ดๆ อื้อหือ แซ่บมาก ลาบไก่บ้านพี่น้อง มักอะไรผมเนี่ย ผักกระเนียง มันจะตัวเลย อื้อหือ โอ้ เผ็ดคักพี่น้องเลยมาครับ อื้อหือ